สวัสดีค่ะอาจารย์คะ ฝุ่นตลบมากเลยค่ะอาจารย์
ครับผม
ทำไมทำไมมันถึงมาช่วงนี้คะ
ครับ
เรานึกกันว่ามันจะมาถึงช่วงหลังเอเปกถึงก่อนธันวาเสียอีก
ก็ต้องรีบโหมโรงนะครับ แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวตอนนี้คือเป็นการเขาเรียกเป็นการ ผมอยากจะคิดว่าเป็นการเปิดประมูล หรือการสร้างอำนาจต่อรองมูลค่าทางการเมืองให้ตัวเองนะครับคือหลายคนเนี่ยเหมือนว่าเหมือนว่าปล่อยข่าวว่าจะย้ายออกนะ
ค่ะ
ไปนู่นไปนี่เนี่ย คือจริงๆคุณพลอยธรรมชาติการเมืองไทยเนี่ย ถ้าเขาดีลปิดจ็อบเรียบร้อยเขาไม่มาบอกเราหรอกครับ
ค่ะ
มาถึงเขามาใส่แจ็คเก็ตโชว์เลย คือมาบอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายว่าจะมีข่าว อันนั้นแหละคือว่าของจริงว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ว แต่การโยนก้อนหินถามทางนะครับ มันมีสองปัจจัยครับ ปัจจัยแรกหนึ่ง คือจะดูว่าพรรคที่ตัวเองสังกัดปัจจุบันน่ะยังจะรั้งให้มูลค่าให้ความสำคัญกับตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วถ้าสอง
ค่ะ
ถ้าสมมุติจะไปจริงเนี่ย ไอ้พรรคปลายทางที่มีข่าวด้วยนะครับ ว่าเต็มใจจะรับเข้าไหมนะครับ คือถ้าไปเปิดตัวใกล้ๆในช่วงจะครบวาระของรัฐบาลเนี่ย มันอาจจะหน้าแตกก็ได้
ตัดสินใจไม่ทัน
ไม่ทัน
อืม
นะครับ ในเรื่องของการสังกัดพรรคการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเอาซะตอนนี้ แล้วก็จะดูท่าทีปลายทางเนี่ย เอาอย่างเมื่อวานเนี่ยที่ฝุ่นตลบมาก อย่างที่คุณพลอยพูดเมื่อสักครู่ว่าฝุ่นตลบทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
เริ่มจากพรรคเศรษฐกิจไทยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
ว่า คุณไผ่ลิกเนี่ยออกตัวก่อนเลย แล้วก็รอความชัดเจนกับร้อยเอกธรรมนัส แต่ความชัดเจนเราก็รู้ว่าทิศทางเนี่ย แมสเสจ เนี่ยเขาต้องการส่งไปยังพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคอื่นเลยนะฮะ ไม่มีว่าจะกลับไปพลังประชารัฐ
อืม
เพราะว่าทั้งกรรมการบริหารพรรคที่เป็นสสเนี่ยออกหมดเลยนะ
อืม
ก็เหลือพรรคไว้แบบเป็นติ่งไว้อะนะครับ
ค่ะ
เผื่อ เผื่อเหลือเผื่อขาด ไม่รู้ใครรับก็ยังอาจจะกลับเข้ามา มันเป็นไปได้ทั้งสิ้นน่ะนะครับ แต่ตอนนี้คือมูลค่าค่างวดทางการเมืองเนี่ยมันไม่เหลือพื้นที่ให้อีกแล้วสำหรับร้อยเอกธรรมนัสและเดอะแก๊ง
ค่ะ อ้าว
นะครับ หมายถึงว่า หมายถึงว่าจะทำพรรคการเมืองพรรคตัวเองเนี่ย คุณธรรมนัสมีปัญหาอย่างหนักในเรื่อง อ่า ในเรื่องการสร้างพื้นที่การยอมรับทางการเมืองนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยคือในการปิดจ็อบปิดดีลหาคนหน้าใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันไม่มีมือเศรษฐกิจที่เคยปล่อยข่าวอะไรต่างๆไม่ได้
ค่ะ
ประกอบกับว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการทำพรรคการเมืองคุณพลอยก็คงทราบดีว่าต้องมีท่อน้ำเลี้ยง ต้องมีนายทุนต้องมีสปอนเซอร์
ค่ะ
แต่ไม่มีครับ ถามว่าลำหักลำโค่นคุณธรรมนัสจะพอดูแลได้ไหมมี แต่ผมคิดว่าคุณธรรมนัสเลี่ยงที่จะหาท่อน้ำเลี้ยงจากคนอื่นดีกว่านะครับ เข้าสำนวนว่าอิ่มตังอิ่มจังตังอยู่ครบอ่ะนะครับ แบบภาษาวัยรุ่นเนี่ยใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วคราวนี้คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอดูว่าตัวรายชื่อตัวคนเนี่ยตัดสสบัญชีรายชื่อของเศรษฐกิจไทย ผมว่าอันนี้อาจจะไม่มีอำนาจต่อรองที่ใครจะรับได้ หมายถึงคนที่พรรคการเมืองที่จะรับโดยเฉพาะเพื่อไทยเขาต้องดูอย่างเช่นพวกสสเขต
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในสมมุติว่าอย่างภาคเหนือตอนตอนบนตอนล่างอย่างกำแพงเพชรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับว่า
อืม
เมื่อก่อนสมัยตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนหรือกระทั่งเพื่อไทยเนี่ย นะครับกำแพงเพชรเนี่ยจะเป็นคือเป็นพรรคโซนทางเนี้ยที่แบบยกจังหวัดตลอดตั้งแต่สมัยคุณวราเทพรัตนากรคุณเลืองวิทย์ลิกที่เป็นคุณพ่อของคุณไผ่ลิกเนี่ยนะครับมีอิทธิพลเนี่ยนะครับอาจจะมีคุณปรีชามุสิกุลมั้งประชาธิปัตย์ซึ่งได้ได้แบบแซมมาบ้างนิดๆหน่อยเนี่ยแต่ว่าเป็นพื้นที่ฐานเสียงที่มีความนิยมเอาละนิยมคุณทักษิณนะครับนิยมคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคือมาโซนอย่างเนี้ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณไผ่ลิกไม่เคลื่อนไหวเนี่ยตัวเองคือเป็นตายอย่างเขียดทางการเมืองอ่ะ คือต้องชวนลูกพี่แล้วลูกพี่ก็เต็มใจที่ว่ามันต้องส่งสัญญาว่ารอบคือไปไหนต้องไปด้วยกันคือจะได้มีอำนาจต่อรอง
อืม ค่ะ
ประกอบกับว่าบางส่วนไปภูมิใจไทยใช่ไหมครับยังมีอย่างจังหวัดตากเนี่ย
อืม
ตากเนี่ยเป็นจังหวัดที่แปลกนะครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเจาะไม่ค่อยได้นะส่วนมากจะเป็นพื้นที่
ค่ะ
พรมแดนของพรรคประชาธิปัตย์พวกตระกูลชัยนันท์อะไรเงี้ยหลายสมัยใช่ไหมครับแต่ว่าเขาตัดสินใจไปแล้วเหมือนว่าทาง เศรษฐกิจไทยที่เป็นสสตากผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้วก็ทางอุบลอย่างเงี้ยรู้สึกไปร่วมงานจากภูมิใจไทยหรือสักสามคนอ่ะสุรินทร์อีกคนหนึ่ง นะซึ่งเข้าใจได้ตรง คำว่าภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยสามคนนี้จะไปย้ายไปสังกัดภูมิใจไทยก็พอเข้าใจได้แต่ถ้าจะยืนยืนยันไปเพื่อไทยเนี่ย
อืม
สามคนดังกล่าวก็อาจจะไม่มีพื้นที่สำหรับเขาแล้วหมายถึงว่าเพื่อไทยได้จัดล็อกเป้าหาคนลงแทนแล้วนั่นเหลือใครล่ะที่เพื่อไทยจะก้อมแกมก็มีพะเยาใช่ไหมครับพะเยาคุณธรรมนัสก็มีลูกทีมอีกอีกคนหนึ่งเขตสาม
ค่ะ อืม
คือพะเยาสสสามเขต
ค่ะ
นะครับเขตหนึ่งอีกเขตหนึ่งเข้ากับเขตที่สองคือคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ
อืม
นะครับแล้วคือไม่เคยสอบตกนะครับของของเพื่อไทยเนี่ยคือถ้าสมมติว่า
ค่ะ
เจรจาสงบศึกกันได้หมายถึงการเมืองพะเยาก็เป็นทิศทางยกจังหวัดมีโอกาสสูง ใช่ไหมครับประกอบถ้ากำแพงเพชรกลับมาก็ก็น่าสูงแต่
อืม
มันมันน่าสนใจที่ว่าตั้งแต่คุณหมอชลน่านหรือบรรดาแกนนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีความชัดเจนถึงเรื่องประเด็น ปฏิกิริยานี้ยังไม่มีใครปฏิเสธแบบอย่างเต็มคำอาจจะพูดแบบเออยังไม่ใช่เรื่องเวลาที่ต้องมาพูดคุย ผมเข้าใจว่าเพื่อไทยออกตัวเหมาะสมนะเพราะว่าหนึ่งเขาต้องใช้กระแส
ค่ะ
ว่าคุณธรรมนัสเข้ามาแล้วนะทำให้ภาพหรือก็ต้องประมวลแหละว่าความนิยมคือถ้าสมมติว่าคิดอย่างใจร้ายนะค่อยรับมาทีละกลุ่ม
อืม
นะถ้าผมเป็นผู้เจ้าของพรรคผมก็เอาพวกกำแพงเพชรมาก่อนนะเอาชัวร์ๆเลยเพราะว่าหนึ่งฐานเสียงมีตระกูลทางการเมืองมีแต่คุณธรรมนัสต้องค่อยคิดค่อยๆคิดว่า
ค่ะ
ตัดสินใจจะเอาไหมหรืออะไรท่าทีต่างๆนะครับแล้วก็
อื
คือเพื่อไทยเนี่ยขณะนี้ต้องมีเกมให้เล่นอีกหลายหลายชิ้น
ม
นะครับ
อืม
ชิ้นต่อมาก็ต้องเล่นวันในการเปิดตัวว่าใครจะมาทำการเมืองพรรคเพื่อไทยไม่ถึงคนหน้าใหม่หรือใครจะย้ายเข้ามาร่วมพรรคเนี่ย เพื่อนำไปสู่ยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ว่าเขาจะมีฝันที่เป็นจริงได้แต่ถ้าเริ่ม
ค่ะ
คิดว่าสมมติว่าจะเอาคุณธรรมนัสมาเปิดตัวเนี่ยผมว่า คือเสียฟอร์มพอสมควรเนี่ยเอาจริงๆนะว่าโอ้มีชาวบ้านคงจะบอกโอ้มีอะไรให้เล่นตั้งเยอะแยะมาเล่นอะไรตอนนี้
ค่ะ
ถูกไหมแล้วมันก็อ่าอกสั่นขวัญแขวนโดยเฉพาะพี่น้องชาวกทมที่เชื่อเชื่อว่าเพื่อไทยรอบนี้จะกลับมาหลายเขต
ค่ะ
แต่ถ้าคุณธรรมนัสกลับมาเนี่ยเชื่อสิคุณพลอย อารมณ์คนกรุงเทพเนี่ยพร้อมจะไม่สบอารมณ์กับเรื่องที่รู้สึกว่าอะไรที่มันสั่นคลอนเรื่องจริตนะทางศีลธรรมอะไรแบบบางประการเนี่ยของของคนชนชั้นกลางเนี่ยนะครับคือแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบผมว่าเพื่อไทยต้องเล่นเชงนะดึงเกมนะเชงไว้ระยะเวลาห่วงเวลาหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอาจจะมีอาจจะมีตัวเปลี่ยนอาจจะมีผู้เล่นหน้าใหม่มาเปลี่ยนเกมนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
คือผมเข้าใจว่าสิ่งหนึ่งที่คุณธรรมนัสส่งข้อความผ่านสื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันมันชัดเจนแล้วแหละมามาเพื่อไทยอาจจะอะไรแต่จะหาทางเปิดตัวยังไงให้มันดูดูว่าได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุดนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นพลอยขออนุญาต recap อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คืออาจารย์ไม่คิดว่าคุณธรรมนัสจะสามารถกลับพลังประชารัฐได้แล้วด้วยเงื่อนไขของประชาชนในพื้นที่
คือ
และ อ่ะเดี๋ยวเชิญ
ใช่
เชิญอภิปรายตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
คือสองเหตุผลครับพรรคขายไม่ได้และสิ่งสำคัญเนี่ยถ้าพลังประชารัฐยังมีมอตโต้ที่จะชูพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณธรรมนัสไม่มีพื้นที่เลยนะ นะครับคือมันคงเป็นความพยาบาททางการเมืองชั่วชีวิตสำหรับคุณธรรมนัสที่มีต่อพลเอกประยุทธ์ นะครับนั่นคือประการสำคัญละสองมันคงจะอัปลักษณ์น่าพอสมควรอัปลักษณ์มากนะถ้าคุณธรรมนัสกลับไปสมสารกลับไปเพราะว่าตัวเองสั่งให้
อืม
กรรมการบริหารพรรคอัปหิตัวเองคือขับไล่ตัวเองออกมานี่พูดตรงๆอ่ะ
อืม ค่ะ
จะกลับเข้ามามันมันไม่มีความสง่างามเลยนะมันมันอัปลักษณ์อะผมไม่รู้จะใช้คำอะไรที่น่าเกลียดไปกว่านี้เดี๋ยวเกรงใจท่านผู้ชมเดี๋ยวจะโดนเซ็นเซอร์ นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ต้องเป็นอย่างนี้คือกลับไม่ได้ มันไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วเนี่ยโอเคแหละคุณเข้าไปเป็นศูนย์กลางจิตใจสำหรับคุณประวิตรหรืออะไรต่างๆเพราะว่าคุณประวิตรไว้คงไว้วางใจมากกว่าคุณสุชาติคุณชัยวุฒิตัวอื่นๆตัวท็อปอื่นๆในพลังประชารัฐเท่าที่มีอยู่เพราะว่าแน่นอนว่า
อืม
ด้วยด้วยภูมิกำเนิดทางการศึกษาคุณธรรมนัสจบเตรียมทหารเป็นรุ่นน้องคุณประวิตรอ่ะเป็นรุ่นหลานอ่ะไม่ใช่รุ่นน้องซะทีเดียวนะ
<chuckles>
คุณประวิตรคงจะไว้ไว้วานทำงานทางใต้ดินงานอะไรต่างๆอาจจะใช่แต่ผมคิดว่าถ้าคุณธรรมนัสเนี่ยรักษาหน้าตาตัวเองเนี่ยโอเคในทางการเมืองว่าอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่รู้ศักดิ์ศรีมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าทางเลือกช้อยเดียวคือเพื่อไทยกลับบ้านไปอยู่เงียบๆมันก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาและพวกพ้องและน้องๆจากเศรษฐกิจไทย
อืม อืม
นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเพื่อไทยมาแล้วนิดหนึ่ง อาจารย์ค่อนข้างให้น้ำหนักไปที่คุณธรรมนัสน่าจะไปเพื่อไทยนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็ เราก็เห็นความท้าทายของตัวของ ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมนัสเองและทางพรรคเพื่อไทยเองแล้วเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเปิดตัวคุณธรรมนัสในช่วงเร็วๆนี้เนี่ย
ครับ
พรรคเพื่อไทยต้องอธิบายหลายอย่างเลย ใน ในช่วงที่ต้องคิดหลายๆเรื่องไปพร้อมๆกันแล้วในขณะเดียวกันก็มี
ถูก
แต่ละเขตก็เข้าใจว่าก็มีคนที่เตรียมที่จะเป็นสสแล้วเริ่มลงมือหาเสียงบ้างแล้ว อันนี้เนี่ยแหละค่ะที่เป็นโจทย์ใหญ่ อาจารย์คิดว่า จะรับกลับไปเนี่ยแล้วคนในพรรคจะยอมเหรอคะ?
เอาแน่นอนครับเขาต้องประเมินผลได้ผลเสียอยู่แล้วผมคิดว่าหนึ่งเขาเล่นเกมถูกแล้วครับว่าที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่ยังไม่ให้ความชัดเจน นะครับ
อืม
เอาจริงๆเลยคือตอนนี้คือต้องเล่นเนี่ยกระแสแล้วผมคิดว่าแน่นอนว่าอันนึงที่ยังไม่ปล่อยออกมาคือว่าโพลสำรวจไม่ว่าจะนิด้าโพลหรือโพลสำนักวิชาการอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าสมมติเล่นกรณีพรรคเพื่อไทยว่าคิดเห็นเนี่ยประชาชนคิดเห็นอย่างไรว่า ร้อยเอกธรรมนัสจะกลับพรรคเพื่อไทยเอาแค่นี้แหละผมว่าจะเป็นข้ออ้างชั้นดีที่พรรคเพื่อไทยจะมีแนวโน้มจะรับหรือไม่รับ แม้ว่าคุณธรรมนัสจะประกาศว่าส่งข้อความสารสำคัญแล้วนะว่าเออออกจากกำจากหัวหน้าพรรคคือหลายคนเนี่ยคือจะหาพรรคไปอยู่แล้วแหละ
อืม
นะครับแต่คราวนี้ที่นี่ทางนี้อยู่ท่าทีปลายทางว่าเพื่อไทยจะเอายังไง
อืม
ถูกไหมครับเพื่อเพื่อเพื่อไทยจะรับโจทย์ยังไงแล้วดีลยังไงสมมติเอาเอาอย่างนี้ถ้าสมมติว่า
ค่ะ
ไม่ให้ลงหรืออะไรต่างๆสมมุตินะครับไม่ให้ลงหรือหรือรับกลับเข้าพรรคเนี่ยเป็นไปได้ว่าเป็นสูตรผสมอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าหลังการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีหรือฟอร์มรัฐบาลสมมติเพื่อไทยแลนด์สไลด์เนี่ยคุณธรรมนัสมาเป็นจิ๊กซอว์ในรู้สึกแบบว่าเหาะเข้ามามาเป็นรัฐมนตรี
อืม อืม
อาจจะอยู่เบื้องหลังก็เป็นไปได้นะโควต้าคนนอกนะครับมันไม่ได้มีข้อห้ามใดๆนะ เอาล่ะถึงตอนนั้นเพื่อไทยจะโดนด่าหน้าชาก็คงว่าอย่างน้อยว่าได้มีอำนาจทางการเมืองไปแล้วนั่นเป็นเกมหนึ่งเกมที่พอคิดว่า
อืมอืม
ต้องเชื่อว่าตรงนั้นมันจะเป็นจริงก่อน แต่เหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วแบบยอมโดนด่าฟรีล่วงหน้าเนี่ยผมว่าเพื่อไทยนี่
ค่ะ
คง
อืม
คงได้บทเรียนหลายๆอย่างมาเยอะแล้วนะครับแล้วอย่าลืมสิครับว่า
อืม
พื้นที่ฐานเสียงโดยเฉพาะกทมที่เขาคาดหวังตัวเลขจากที่ว่าคราวที่เลือกตั้งหกสองเพื่อไทยได้ประมาณสักสิบหรือสิบสองนะผมจำไม่ได้นะครับแล้วคราวนี้ถ้า
ค่ะ
ถ้าเขาเขาเหวี่ยงขึ้นมาเป็นยี่สิบอัพอย่างเงี้ยแต่พอรับคุณธรรมนัสเนี่ยต่ำสิบลงมาเนี่ยผมคิดว่ามันได้ไม่คุ้มเสียในทางการเมืองแต่ถ้าจะตอบแทนหรือจะเอากลุ่มสสเขตในกลุ่มเศรษฐกิจไทยที่ว่าจะเอาลงตัวสสเขตลงเลือกตั้งเนี่ยในนามพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องดีลกับหัวหน้ากลุ่มอย่างคุณธรรมนัสว่าหลังเลือกตั้งค่อยมาคุยกันได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยประชาชนอาจจะมามันเหมือนรู้ที่หลังหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก่อนการเลือกตั้งคุณธรรมนัสไม่ควรจะย่างกลายมาโผล่ให้เห็นเลย
ค่ะ
นะครับใน
อืม
ในช่วงช่วยการหาเสียงหรืออะไรต่างๆเต็มที่เอาในพะเยาในในเขตตัวเองอ่ะที่ตัวเองเป็นหมายมั่นปั้นมือคือพื้นที่ชัวร์เนี่ยโอเค ไปได้ นะครับ
ค่ะ เป็นเกมที่ล่อแหลมมากเลยนะคะ สำหรับคุณธรรมนัสนะคะ
ถูกครับ
คุณ คุณธรรมนัสมีตัวเลือกมากไหมคะ ในการที่จะ รับหรือไม่รับ ต่อ ถ้า ถ้ามีข้อเสนอยื่นมาเนาะ ถ้ามีนะคะ
คือหลายคนต้องเข็ดนะไม่ถือว่าการทำงานร่วมการเมืองกับคุณธรรมนัสเราเห็นไหมว่าคุณธรรมนัสไปดีลกับพรรคเล็กหรือดีลใครเนี่ย ระวังมากเลยนะครับก็คือมักจะมีเทปเอกคลิปลับเสียงลับอะไรออกมาเนี่ย ผมไม่ได้ว่าว่าคุณธรรมนัสปล่อยนะแต่ว่าไม่ถือว่าคู่กรณีหรือคู่สนทนาอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องพัวพัน อยู่ในสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณธรรมนัสเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งสิ้นเวลามีปัญหาคุณธรรมนัส
อืม
นะครับอันนี้อันนี้มันจะกลายเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งว่าคุณธรรมนัสเนี่ยอาจจะต้องทบทวนสำรวจตัวเองว่าคุณสร้างพื้นที่ทางการเมืองแบบที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยถ้ายังเล่นการเมืองแบบเนี้ยอำนาจต่อรองคุณก็น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วหนึ่งสร้างพื้นที่ความเชื่อมั่นไม่ได้
อืม
นะครับนั่นเท่ากับว่านี่คือพื้นที่ติดตันของตัวเองคือตัวเอง อ่าเล่นเล่นใหญ่เกินเบอร์คิดว่าตัวเองมีศักยภาพสูงมี connection มีสายป่านแต่อย่าลืมสิครับผมเคยเคยเคยคุยคุณพลอยมันหลาย episode นะแม่แล้วบอกว่าที่คุณธรรมนัสมีมาทุกวันนี้เพราะคุณประวิตรสรรสร้างบันดาลให้
ใช่ค่ะ อืม
นะครับด้วยโครงสร้างพิเศษที่พลังประชารัฐด้วยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณอยู่ใกล้หัวใจของพลังประชารัฐก็คือคุณประวิตรเนี่ยเข้าบ้านเมื่อก่อนขั้นบ้านป่ารอยต่อได้ตลอดเวลาไงเป็นคนกำหนดชะตากรรมจะเอาคนนั้นคนนี้จะใครเลือกตั้งซ่อมเนี่ยคุณธรรมนัสเลยดูว่าใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกลไกที่สามปอเขาทำทิ้งไว้แล้วคุณเอามาเล่นต่อมันไม่ใช่ของคุณเอง
อืม อืม
นะครับคุณก็แค่คือฟันเฟืองชิ้นหนึ่งที่เขาคิดว่าสมประโยชน์ถึงกันและกัน นะครับนั้นคุณธรรมนัสนี่คือจะต้องแบบคือต้องการเมืองต้องเข้าเข้าข่ายในในหมวดโหมดของเขาว่าเจียมเนื้อเจียมตัว
ค่ะ
เล่นใหญ่เกินเบอร์เหมือนเมื่อก่อนอีกไม่ได้แล้ว นะครับ
ค่ะ ค่ะ แม้อาจารย์ แม้อาจารย์จะพูดอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพลอยขออนุญาตคิดแทน อ คุณธรรมนัสนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่า
ครับ
หลายครั้งหลายต่อหลายครั้งเนี่ย มันมีนาฏกรรมทางการเมือง หรือว่ามันมีปรากฏการณ์ แผ่นดินไหวหลายครั้งที่คุณธรรมนัสเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อพลิกเกมนะคะ หลายคนถ้าเกิดว่าเคยดูซีรีส์ House of Cards อะไรเงี้ย
อืม
หลายคนก็มองว่าเนี่ยแหละ Frank Underwood อย่างงี้เนี่ยนะคะ พลอยอยากให้อาจารย์พูดถึงคุณธรรมนัสนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วอะ ถ้ามองจากความนิยมของประชาชนเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างช้ำมากๆ แต่ว่าหลายๆครั้ง
โอ้โหมากมาก
จนจนถึงครั้งนี้เนี่ย
ครับ
หลายๆคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าไม่ได้ติดเงื่อนไขต่างๆ ใน ในเรื่องของการอธิบายเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นคนที่ใครๆก็คงที่จะอยากได้ แต่ว่า
อืม
อาจารย์มองว่ายังไงบ้างคะ ในเรื่องของตัวละครตัวเนี้ย ที่เป็นตัวละครที่มีลักษณะพิเศษมากๆเลยใน landscape การเมืองไทยเนี่ยนะคะ
คือ คืออย่างนี้ผมคิดว่าคนที่รู้จักคุณธรรมนัสดีที่สุดน่าจะเป็นคุณประวิตรไม่ใช่คุณประยุทธ์
ค่ะ
ผมผมเรียนคุณคุณพลอยและท่านผู้ชมทางบ้านผมคิดว่า คุณประวิตรเนี่ยอ่านขาดว่าคุณธรรมนัสก็เหมือนม้าพยศ นะครับม้าพยศเนี่ยเรารู้ว่าเป็นม้าที่มีศักยภาพแต่ดื้อรั้นควบคุมยากมันจะยอมคนที่แข็งแกร่งกว่ามันเท่านั้น และม้าพยศเนี่ย จะเลี้ยงให้มันเป็นอิสระมากไม่ได้คือเลี้ยงดูแลได้ในระดับหนึ่งแต่อย่าให้เติบโต อย่าอวยมันมากจนเกินเหตุ นะครับให้มันอยู่ในในร่องในรอยอยู่ในขอบเขตเหมือนกัน คือคุณประวิตรเนี่ยก็คงควบคุมคุณธรรมนัสได้ในระดับหนึ่งให้บอกว่าอยู่เท่านี้นะเป็นรัฐมนตรีช่วยแต่จะเอามทหนึ่งอย่าเอาอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ มันเกินเบอร์
อืม
คือหมายความว่าคุณมาไกลขนาดนี้แล้วนั้นนัดนะประวิตรคงจะบอกเนี่ยเออพี่ให้คุณมาไกลแล้วก็ควรจะตอบแทนหรืออะไรต่างๆคุณธรรมนัสก็รู้ว่าคิดว่าตัวเองมีฤทธิ์มีเดชเนี่ยก็เลยสร้างอำนาจพื้นที่ต่อรองในการที่ว่าดูแลขยายอาณาจักรว่ามีฝากเลี้ยงมีใครต่างๆที่อยู่
อืม
แต่คุณพลอยเราว่าใจไว้ใจนักการเมืองไทยได้แค่ไหนที่พร้อมจะสลับขั้ว มันไม่จริงหรอกครับคือคุณธรรมนัสจะใช้วิธีคิดแบบทางทหารว่าเป็นสัญญาสัญญาลูกผู้ชายจะต้องตอบแทนกันวันวันนี้เอ้ยผมจะพร้อมจะทวงบุญคุณที่คุณเคยรับหมายมั่นปั้นมือจะออกมาเคียงข้างผมนั้นไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่ใช่เมื่อสี่สิบปีที่แล้วเหมือนที่พวกนายพลพวกนายทหารมาเล่นการเมือง แล้วทั้งหลายทั้งหลายหลายคนนี่ก็ไปเชื่อสัจจะวาจานักการเมืองจอมปลอมอ่ะพอมาลงเลือกตั้งจริงเนี่ย
อืม
นะเจ๊งไม่เป็นท่าหลายคนพลเอกสนธิพลเอกอาทิตย์กำลังเอกต่างๆเนี่ย ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นในสมัยรับราชการในกองทัพ แต่คุณธรรมนัสก็ร้อยเอกเพียงแต่ว่าคุณธรรมนัสอยู่ในแวดวงยุทธจักร
ค่ะ
นะฮะในในเรื่องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลผู้กว้างขวางในในในทางสังคมแบบอิทธิพลแบบไทยๆเอาอย่างนี้ละกันพูดอย่างไพเราะที่สุด
อืม
แกก็คงคิดว่ามีสายป่านมีเครือข่ายเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่อย่าลืมสิครับว่าเครือข่ายมาที่มันมาเนี่ยพัฒนาการของสังคมไทยที่มันเปลี่ยนไปโดยที่เครือข่ายเนี่ยอาจจะปรับตัวหรือสู้ไม่ได้ก็คือกระแสทางสังคม คือการตื่นตัวการเรียนรู้ของประชาชนว่าวัดว่าใครควรจะได้ไปต่อใครควรจะมีอนาคตใครคือควรมีพื้นที่ไว้วางใจ
อืม
มันมีบทเรียนไงว่าไม่งั้นคนอย่างคุณเนวินคุณสุเทพเทือกสุบรรณทำไมเขารู้จักปลีกวิเวกทางการเมืองไปเป็นอยู่ถอยหลังล่ะ เพราะมันอยู่ในถึงช่วงจุดเวลาหนึ่งเนี่ยสังคมอาจจะไม่ให้พื้นที่เขาได้ไปต่อ
อืม
แต่ถ้าคุณธรรมนัสดึงดันที่จะไปต่อแบบนี้มันจะมีพื้นที่ที่ตีบตัน
อืม
นะครับคือคุณต้องควรเหมือนว่าม้าพยศควรจะอิ่มในพื้นที่ตัวเองแบบมามาได้ดีในระดับในในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แต่จะไปโลกที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยตอนนั้น คุณจะไม่มีปลอกคอไม่มีเจ้านายนะกุมบังเหียนคุณต้องไปเองถ้าจะเอาอย่างนั้น
อื
แต่ถ้าอยู่ในเงื่อนไขจะอยู่ในเงื่อนไขอยู่ในข้อที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยเกียรติยศด้วยด้วยอาหาร
ม
การกินสมบูรณ์เนี่ยคุณก็ต้องยอมรับเงื่อนไข ถูกไหมครับเอาล่ะอย่างเพื่อไทยมีความอุดมสมบูรณ์ในแง่ของกระแส
อืม
ในเรื่องยุทธศาสตร์แล้วที่สำคัญเป็นบ้านเดิมของคุณธรรมนัสที่คุณธรรมนัสบอกว่าตอนที่จากออกมาหรือแม้กระทั่งตอนเป็นรัฐบาลอยู่สามปีกว่าๆเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องของอ่าบริภาษการตำหนิผ่านข้ามพรรคกันและกันระหว่างคุณธรรมนัสหรือแม้กระทั่งคุณโทนี่คุณทักษิณ
ค่ะ อืม
ไว้เชิงไว้ไมตรีเนี่ย
หลายครั้งก็
ครับ
ค่ะ หลายครั้งก็มีการบอกด้วยว่า ไม่ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลอะไรกัน
ครับครับครับคือคนก็ไปมองในเรื่องวาระซ่อนเร้นคุณธรรมนัสนี่มามาทำเพื่อให้พลังประชารัฐแตกแยกหรือเปล่ารับดีลอันก็เกินไปให้มูลค่าแกเยอะไป
อืม
นะครับ
อืม ค่ะ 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 น่าสนใจค่ะ คำถามสุดท้ายเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะ move ไปเรื่องพรรคอื่นกันบ้างนะคะ ก็คือยังเหลือโอกาสพลิกเกมอีกไหมคะ สำหรับผู้ชายคนนี้ นอก นอกเหนือจากรับดีลที่เสียประโยชน์มาก ๆ เสียเปรียบมาก ๆ อย่างที่เราพูดกันในช่วงต้นเนี่ยค่ะ
คุณคุณธรรมนัสไม่มีอะไรจะเสียครับก็ต้องเล่นเกมเร็วเปิดตัวให้เร็วอย่างนี้ว่าส่งข้อความเนี้ยคราวนี้อยู่ที่ปลายทางว่าพรรคที่ถูกเอ่ยชื่อหรือเกี่ยวพันเนี่ยจะวางตัวยังไง
อืม
อันนี้เป็นแรงกดดันคุณธรรมนัสนี่อยู่ยังไงก็ได้ครับ
อืม
นะครับจะเป็นสสตั้งพรรคคนเดียวลงพะเยาก็คงอาจจะได้คนเดียวแต่ว่าตัวเองขนาดนี้อยากจะมีกลุ่มก๊วนอยากจะมีตัวเลขอำนาจต่อรองมากกว่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้